โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม FIFA Online ลีกันอีกแล้วนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็มาลงแรงกันเหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นคลิปที่ผมไปตัดมานะครับผมก็ลงแรงแมตช์มันๆกันเลยนะครับ ทีมเขานี่แบบโอ้โหตัวเมตาสุดๆอ่ะ ผมก็แบบไม่กล้าจะสู้อ่ะนะกูก็พูดไปเรื่อยแหละโอเคเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าประมาณไหนนะครับผมก็ มันแน่นอนนะครับ มันหยดย้อยแน่นอนจัดไปนะครับผมโอเคผมไปละ จุบจุบนอนเราไม่ได้หรอกเอาจริง ขัดจมูก
อาร์ตูโร วิดาล
คันจมูก แม่งยิงไกลดีนะพวกเชี่ยเนี่ยผมบอกเลยเห็นไหม โอเคโอ้โห ค่ามึงเยอะไป นะ คนบ้าไร
กุนโดกัน
โอ้โหตัวเหี้ยอะไรเนี่ยวิ่งไวจัง วิ่งโคตรไว
สั้นๆนะครับระหว่างสองคนนี้
คริสเตียโนโรนัลโด
คาถาสะกดใจมาดิ โอ้โห แม่งเอ้ยนักเตะมัน
วิดาล
นักเตะมันอันดีจัดๆอ่ะแต่ก็มาลองดูดิ
นี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
โอ้โหดูมันจะยิงมุมนี้เลย
ยิงแล้วนะครับ
เกินไป
มากพอครับบอลสูงเกินไป
มันจะยิงมุมนี้เลยเหรอ
อองรี
อองลีไม่ฟิตด้วยนะเนี่ยตอนนี้ ต้องยกให้ปีแรดเอ้ยไม่ใช่ดิต้องยกให้เบิร์กแคมป์เล่นก่อนละ โอ้ยโค้งโค้งโอ้โห
และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ
แม่งเปิดต่ำ
เขาก็เซฟ
แม่งโยนแม่งแม่งยัดเข้ามา
ได้ครับ หนึ่งหนึ่งต่อได้ดีเลยนะครับ
ไป
เรายังได้ครองบอลต่อครับ
อืม เมตาเหรอ
กุนโดกัน
ยูเซบวกสามมันโดบวกห้าแต่โดมัน ที เอส นะ ถ้า ที วาย นี่ไส้ไหลแน่นอน
แต่ว่าตอนนี้พวกเขาจะต้องพยายามเน้นเกมรับแล้วครับ
ไป
เป็นโอกาสเลยครับ
ไปโอ้โหนายประตูมันเซฟว่ะ
ได้สวยมากครับ
เอาเรื่อง ถ้าเป็นนายประตูตัวอื่นหายไปแล้วนะลองรีซัตแบบนั้นนะ อือหือ
ครับเพราะพวกเขาถือว่าโอกาส
แม่งแตะไปแตะไปถึงไหน
โอกาส
อ๋อนักเตะกู
โรลองกอสเซียลนี่
นักเตะกู อืม
คริสเตียโนโรนัลโด
อ๋อ
วิดาล
ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย
อ๋อ อ๋อกูงงแล้วเนี่ยมึงทำอะไรกันวะ
แม่ประสานและลูกนี้ยิงเลยครับ
นั่นไง นั่นไง คิดไว้แล้ว
นี้ก็เรียบร้อยครับ
แม่งส่งไปส่งมาก็ยิงไกลอ่ะ อืม
แอชลีย์ โคล
เอา นักเตะมันนี่ยิงไกลเป็นเข้าแน่นอนนะครับ ไป เราต้องเปิดโมงละ ต้องเปิดเล่นเปิดละ ไป
บอลถูกโยนเข้ามาแล้วครับ
ไปด
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
ิ ก็ให้มันมา โอ้โห เข้มเหรอมึงอะ โดดขาคู่ไปดิ ยิงธรรมดาโลกไม่จำ
กุนโดกัน
ทำเป็นเข้ม
คริสเตียโนโรนัลโด
ทำเป็นขึง มาดึง
โอ้เล่นการส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็
คุณจ้า กูว่าโดนอีกละยิงไกล
ยืนงงครับ
โอ้โห
แล้วก็เป็นโอกาสลงส่งของเลยครับ
มุมเดิมเป๊ะเป๊ะ
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
อืม โอ้โห ไอเฮียภาพเดิมๆ โดนจนเบื่อ ปีแรดไป มึงโดนกูภาพเดิมๆบ้างมา ภาพเดิมๆ
เอาครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป
โอ้โห องลีมอย่าแป๊กดิ โอ้โห จังหวะแบบนี้ มึงต้องฉายฟอร์มคมมาหน่อย
แต่ลูกนี้ไม่ทะลุครับแต่ติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลทะลักกลับไปเลยครับ
อื้อหือ มันยังจะเข้ามาอีก
จังหวะเข้าสกัดได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับแม้ว่าจะต้องเสียเป็นลูกเตะมุมไปก็ตามครับ
ไม่คิดว่ากูจะส่งเลยไง นี่มาประตูออกมาละ
ครับออกไปแล้วก็
เอ้า ออกมาอย่างนี้ก็เสร็จพี่อะดิครับน้อง
และลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
มาขี่ตายาน ก็ให้เด็กมันมา เข้ม เข้ม เจอกูหน่อย โค้งโค้งแบบลูกนี้ไม่เหลืออยู่แล้ว นอกจากมันจะยิงแป๊กอะ
และลูกนี้เป็นประตูที่
ยิงได้เท้าขวาด้วยนะครับ
เหลือเกินครับ
ถ้าเท้าซ้ายไม่แน่ใจเหมือนกัน
ผู้รักษาประตูก็คงจะโวยครับกองหลังครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
เท้าซ้ายมันยิง มันยิงสองเท้านะ แต่แบบ
สกัดไม่ทันครับจังหวะนี้เสียประตู
เท้าซ้ายมันไม่ค่อยจะชัวร์ มา
เอาละครับมีเวลาอีกสองนาทีในช่วงทดเวลานี่ครับ
ไอหานี่ยิงไกลอย่างเดียวเลย ต้องไม่ให้มันได้บอล ไปดิ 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 ไปดิโอ้โห
บอลผ่านมาแล้วครับ โอ้โหเป็นการเซฟที่สุดยอดของยอดนายทวารจริงๆครับ
แม่งโค้งจริงๆ ปีแรกกู เออ หมดได้ละ
และผู้ตัดสิน
ควรจะหมดได้ละ
ตัดสินเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับ
ยังจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ
เดดริส
โอ้โห เวล่า
กุนโดกัน คริสเตียโนโรนัลโด
สวย
จะเปิดบอลทะลุไปให้ได้นะครับแต่ไม่ผ่านครับ
อืม
และกองหลังนิดนึงนะครับก็เลยทำให้เสียบอลไปเลย
โอเวอร์ เวล่า เวล่า วิลล่า โอเค ลูกนี้จะไปเหลือกับอะไรเล่าจะไปเหลือกับอะไรเล่า
เป็นจังหวะเปิดที่เหมาะสมจริงๆครับ นี่เป็นประตูครับ
โอ้โห มึงก็มา ทะลึ่ง ไอ้สัตว์ ทะลึ่งยิงไกล <coughs> เนี่ย ปีแรกเห็นไหม สุดยอด
คริสเตียโนโรนัลโด
สุดจริง ปีแรก เฮ้ย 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 เอาละ ทะลึ่งละ อ๋อ ดูมันวิ่งไอ้สัตว์ วิ่งไวเกิน ไป ล็อกมาหนึ่งจังหวะ ไป โอ้ ส่งไม่ดีหรือมัน
วิดาว
ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหน อะไรนักหนา เหลือเป็นงูแล้วมึง
เทอรี่อองรี
ไปดิ ไม่รู้ว่าฉัน โอ้ ไม่เสียบครับจาน มันมาแย่งบอลผมจะเปิด อีกหนึ่งลูก อืม
นะครับบอล
อีกหนึ่งลูกโอ้โห
ไปครับแต่ยังอยู่ นี่เป็นซุปเปอร์
แม่งเข้าซ้ายนะน่ะ ถ้าเข้าขวามึงหายไปแล้ว เข้าขวามึงหายไปแล้ว
แล้วก็ยิงเลยครับ นี้ก็เรียบร้อยครับ
พูดไม่ทันจะขาดคำ เข้าขวามึงหายไปแล้ว มา เจอสายยิงไกลก็จัดให้มันหน่อย เจอปีกูไปเลย มาดิ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งประตูไปแล้วครับ
เอาดิ ยิงไกลอีกเปล่า
สถานการณ์ที่สวยหรูมากๆของพวกเขาอย่างแท้จริงแล้วครับ
ยิงไกลอีกเปล่า ยิงไกลอีกหรือเปล่า
ยิงได้สวยงามจริงๆครับลูกนี้คมกริบครับ มีความแม่นยำจริงๆครับ
ยิงไกลอีกหรือเปล่าเอาดิ
เรียกขึ้นประตู
เอาดิ เอาดิ เอ้ย แรงอะไร แรงเวิลด์คลาสสามครับ
กุนโดกัน
ลูกนี้เขาเล่นได้ฉลาด
มันเพิ่งรีแรงอะนะ จะไปแรงอะไรได้ ดูดิ เปิด โค้งโค้งคมคม โค้งโค้งคมคม
เกมต้องหยุดแล้วครับ
วีเอล่าก็บอก
จริงๆเลยครับโอ้โห
ห้าประตูต่อสอง
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
โอ้ ชิวๆอ่ะ อย่ามาตึงกับเรา
ยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่างมีสีสันเหลือเกินนะครับ
โอ้ ชิวๆ ตอนฉันไม่มีใคร
แล้วก็ทุ่มเทกับการเป็นผู้ชนะ
ตึงอ่ะมึงอ่ะ สะใจจริงๆ ยิงไอ้เช่นนี่แหละ
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
ยิงไกลอีกละ ยิงไกลอีกละยิงไกลอีกละ ยิงไกลอีกละ ยิงไกลอีกละ
ดูว่าหลังจากนี้พวกเขาจะทำได้ดีแค่ไหนล่ะครับ
เอ้ย แม่งยิงไกลอย่างเดียว
ถ้าได้สักหนึ่งประตูนะครับก็ยังพอจะมีโอกาสครับ
เจอซอนทีวายมันเข้าไปแบบ อืม ยังเนาะ
อองรี
บอลพี่คิดคำนวณมาหมดแล้ว อืม
กองหลังก็ยังยกขาสกัดไว้ได้ครับ
อืม อืมยังไงวะ ตอนฉันไม่มีใครไม่รู้ ไม่รู้อะไร
กุนโดกัน คริสเตียโนโรนัลโด
โดนยิงไกลมุมเอ้ย ครั้งนี้นายประตูเรามันเกิดการจดจำว่ะ เกิด memory ว่ะ ไป โอเค
อันนี้เป็นลูกทุ่มครับ
นายประตูเรามันมี memory ในหัวว่ะ นั่นไง จะไปอยู
สามารถ
่ที่ไหน
บอลไปได้นะครับ
เล่นกันสองคนก่อน
ได้ประตูทันที
โอ้ หลามไปแล้วไอ้หลาม
จังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโดล้ำหน้าครับ
โอเค
เซดริช
นี่ครับยังไม่ขยับขึ้นหน้าครับเคาะต่อบอลกันไปมาอยู่ครับ
เซดริส
หลังจากที่ห้ำหั่นกันมาอย่างสนุกยาวนานแทบจะตลอดเกมนะครับเหลืออีกเพียงแค่
ไป ไป
สองสาม นาทีสุดท้ายแล้วเท่านั้นครับถ้าหากทีมไหนทำประตูได้และเป็นผู้ชนะต้องยกว่าสุดยอดจริงๆครับ
ไป โอ้โหเปิดไม่ดี ยกไม่ดี นี่กูยังไม่ชนะเนี่ยนักพากย์ นี่กูนำห้าประตูต่อสองนี่กูยังมีสิทธิ์แพ้อีกอะ
คริสเตียโนโรนัลโด
นี่ครับโชว์เทคนิคที่ยอดเยี่ยมครับ
มึงก็พากมั่วไอ้เหี้ย เฮ้ยโดนมันยิงไกลแล้วไง
และก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
โอ้โห
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยครับประตูครับ
มุมเดิมๆอ่ะจำได้ติดตาแล้วมุมมันยิง
เอาละครับเป็นประตูของเขาในเกมนี้แล้วนะครับที่เสียของเขาอย่างแท้จริง
ของเราแต่ละลูกนี่ไม่ซ้ำกันนะ
คุณสาธิตครับ ก็คงจะต้องบอกว่าเป็นประตูปลอบใจไปก็แล้วกันครับ
ไป
ต้องยอมรับแล้วครับว่าเกมนี้ทีมหนึ่งหลังก็อ่อนเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องให้เครดิตอีกทีมว่าเกมรุกเฉียบขาดจริงๆ
นี่หลังกูอ่อนนะเนี่ย
แอชลีย์โคล
มันยิงไกลกูอย่างเดียวเลยนะ หลังกูอ่อนตรงไหน
พยายามที่จะพาบอลผ่านไปให้ได้นะครับแต่ถือว่ากองหลัง
มาดิ มันไม่มีทางเลี้ยงไปได้หรอก
แพ็คได้อย่างฝั่งตรงข้ามครับสามารถที่จะ
ห้าประตูต่อสาม ดูลูกแรกมันยิง โอ้โห หยามหน้านะครับ ยิง